ยิ่งฝึกจิตทำสมาธิ ปฏิบัติธรรม ยิ่งยกระดับ ยิ่งเจอจุดดำของตนเอง เจอด้านมืดของตนเอง ขุดปมเก่าของตนเอง โดนตีอัตตา ทั้งหมดนี้มันเป็นแบบนั้นจริงไหมโค้ช จริงค่ะ และจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเรามีเรื่องอะไรอยู่ ที่ยังไม่ได้เคลียร์ มีปมไหนบาดแผลใดในใจที่เรายังไม่เคลียร์ ยิ่งหลายๆท่าน เดินเข้าสู่เส้นทางของตนเอง ทำภารกิจของตนเอง เรื่อยๆอย่างแท้จริง อย่างเต็มกำลัง เป็นโค้ชครูบาอาจารย์ ฮีลเลอร์ ได้ทำหน้าที่ดีงามมากๆ ก็จะเจอสิ่งเหล่านี้ ถ้าพูดขยายให้เข้าใจง่ายอีกก็คือเป็นการเร่งกรรม กรรม ผลกรรมที่เราจะต้องได้รับ จะต้องได้ชำระ จะต้องได้เคลียร์ ก็ทั้งหมดเลยค่ะ มันก็คือผลจากการกระทำ ผลจากการเก็บกด ผลจากการที่เราเป็น ผลจากการที่เรากักเก็บ ผลจากทุกความกลัว มันก็รวมกันเป็นเหมือนที่โค้ชพูดตั้งแต่แรก ยิ่งปรารถนาจะกลับบ้าน ปรารถนาจะพ้นทุกข์ ปรารถนาจะไม่ติดพันธนาการ บ่วงพันธนาการใดๆ ก็จะยิ่งมีขึ้นมา โค้ชเข้าใจเนาะ อย่างผู้เรียนหรือผู้ขอคำปรึกษา ถามมาแล้วบอกโค้ชคะ ยิ่งฝึกจิตยิ่งทำสมาธิพี่ปฏิบัติธรรมพี่พัฒนาขัดเกลาตนเอง หนูอะพยายามที่จะเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นเลยนะคะ กระบวนการเหล่านี้ต้องเจอเหรอ กระบวนการเหล่านี้จำเป็นต้องเจอค่ะที่รัก ถ้าเรายังคงมีอยู่ จุดดำนั้น ด้านมืดนั้น ปมนั้น อัตตาอีโก้เรื่องนั้น บาดแผลในใจนั้น กรรมที่เคยสร้างนั้น ก็ต้องได้รับค่ะที่รัก และการที่เราจะผ่านไปได้ รับมือได้ เราต้องนอบน้อม ยอมรับค่ะ เปิดรับ สิโรรา surrender คือการไม่ฝืนสถานการณ์ อะไรต้องแตกต้องหักต้องสูญเสียให้ลู่ไปตามนั้นค่ะ อย่าพยายามดึง พยายามรั้ง อย่าตีโพยตีพาย โทษตนเอง โทษผู้อื่น โทษดินฟ้าอากาศ โดยเฉพาะหลายๆท่าน ตัดพ้อเนาะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาล พระผู้สร้างใดๆ เราค่ะ ทุกดวงจิต เกิดมาไม่ต้องไม่รู้ตั้งกี่ภพชาติ ไหนจะก่อนมาบนโลกใบนี้อีก ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ เราสะสมกักเก็บทุกอย่างมาเยอะมาก เราลืมความเดิมแท้ เราลืมพลังงานศักดิ์สิทธิ์ความเดิมแท้ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ เต็มไปด้วยรักไร้เงื่อนไข เพราะเรา เขียน soul mission soul plan เขียน soul contract จะลงมาเรียนรู้เรื่องอะไร จะสวมบทบาทเป็นตัวละครไหน เป็นลูกใคร ใครเป็นคนรักบ้าง เรียนรู้เรื่องอะไร เจอเรื่องราวความทุกข์อะไรในชีวิตบ้าง เพื่อให้เราได้เรียนรู้เรื่องไหน ได้เรียนรู้การรักตนเองมากๆไหม เรียนรู้รักใครไร้เงื่อนไขไหม ได้เรียนรู้ การที่จะมีความอุดมสมบูรณ์ รับมือกับความขาดแคลนไหม ต้องอยู่ในเส้นทาง ที เอฟ Twin Flame ไหม ต้องมาเยียวยาคน ต้องเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณไหม ต้องผ่านเรื่องอะไรบ้าง เราเป็นคนเขียน เราเป็นคนกำหนด เราเป็นคนเลือกมาเอง ทั้งหมดเลย และเมื่อตอนเนี้ย นอกจากนอบน้อมยอมรับ surrender ไม่ว่าไม่กล่าวโทษ เราก็ต้องทำต่อไปค่ะที่รัก ในการฝึกจิต ทำสมาธิ ปฏิบัติธรรม เรียนรู้ทุกเรื่องราวอย่างเข้าใจ แบบใจที่เปิดรับ และที่โค้ชทำอยู่บ่อยๆเนาะ รวมถึงเป็นเทคนิคที่โค้ชสอนด้วย กล่าวร้องขอเอื้อนเอ่ย การช่วยเหลือ ลูกยอมแล้ว ลูกยอมทุกอย่างแล้ว หนทางไหนบ้าง ที่ลูกจะผ่านไปได้ ต้องทำอย่างไรบ้าง ถึงจะผ่านพ้น ช่วยชี้แนะ นำทาง ไกด์ไลน์ลูกได้ไหมคะ ลูกนอบน้อมยอมรับทุกประการ ลูกไม่หนี ลูกเข้าใจแล้ว ทุกสิ่งลูกต้องเผชิญ ลูกต้องรับมือ ไม่ว่าจะเป็นบททดสอบ โจทย์ชีวิต ทุกความเจ็บปวด ที่เกิดขึ้นมา ลูกยอมรับทั้งหมด แต่ขอโอกาสให้ลูกได้ไหม ขอโอกาสให้ลูก ได้รับมือได้ ผ่านได้ ขอปัญญานี้ ให้กับลูกด้วยเถิด โค้ชถึง ขั้นแบบ ลงไปดิ้น กับพื้นเพราะมันเจ็บมากณเวลานี้คือขั้นตอนการเยียวยาตัวเองเนาะโค้ชจะโค้ชตัวเอง เยียวยาตนเอง มันแล้วแต่วาระอะค่ะของจิตโค้ชของใจโค้ชหรือผู้เรียนของโค้ชว่าถึงวาระไหนพร้อมที่จะรับมือแก้ปมเรื่องนี้หรือยัง พร้อมที่จะรู้เรื่องนี้หรือยัง ถ้าใครที่โค้ชตัวเองเป็นหรือเป็นผู้เรียนของโค้ชเนาะ หรือ เป็นผู้ที่ฝึกจิต ตื่นรู้อยู่ในเส้นทางพัฒนาจิตวิญญาณก็จะได้รู้ วิธีเหล่านี้ โค้ชก็ย้ำอีกนะคะว่ามันเป็น สิ่งที่ดีที่เราต้องเจอ เพราะเราจะได้เคลียร์ให้หมด จริงๆต้องพร้อมจริงๆยังสเต็ปถัดไป ปีนี้สองพันยี่สิบสี่ โค้ชเจอเรื่องราวมาหนักหน่วงมาก โดยเฉพาะเดือนสิงหาคม ถ้าใครได้ติดตามโค้ช มาตลอดเนาะ โค้ชเพิ่งเสียคุณตาไปใช่ไหมคะแล้วก็ต้องรับมือเผชิญกับหลายๆอย่าง หลังจากส่งคุณตาได้แค่ เอ่อเกือบสามวัน คุณยายเส้นเลือดในสมองแตก เดือนนี้โค้ชวิ่งมาวิ่งไปค่ะ ระหว่างบ้านโค้ชกับบ้านคุณตาคุณยายโรงพยาบาลวัด นอกจาก เราฮิวตัวเอง ต้องฮิวคุณแม่เพราะคุณแม่จะเป็นคนที่อยู่ดูแลคุณตาคุณยายอยู่ตลอดเลยค่ะ และได้มองเห็นสัจธรรมแล้วก็มี เรื่องราวอื่นๆอีกการสูญเสียเงินตราอีกสูญเสียความสัมพันธ์ หลายอย่าง แต่มันเป็นการเคลียร์สำหรับโค้ชจริงๆ ดังนั้นค่ะ วันนี้ทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเจอกับอะไร เผชิญเรื่องราวแบบไหนอยู่ ขอให้ไว้วางใจ ขอให้มั่นใจ ว่าเราจะรับมือได้ เราจะผ่านไปได้สิ่งที่สำคัญมากที่สุด เราต้องมีสติค่ะ เมื่อมีสติ ปัญญาจะตามมา ต้องปรับจิตปรับใจให้พร้อม ให้กว้าง เต็มไปด้วยความรัก อยู่เสมอ โดยเฉพาะรักไร้เงื่อนไข หากเรามีรักเต็ม และไม่ว่าเราจะเผชิญกับอะไรก็ตาม เรานอบน้อมยอมรับ ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ เราจะผ่านไปได้ ค่อยๆผ่านไปแต่ละ step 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 มันไม่ได้แปลว่าเรายิ่งฝึกจิต ปฏิบัติธรรม พัฒนาจิตวิญญาณ จะเจอแต่เรื่องดิ่งดาว แต่มันเป็นกระบวนการ ที่เราได้ถูกเจรไน เคลียร์ทั้งหมด ให้มันหมดจริงๆ เพื่อความอิสระอย่างแท้จริง เพื่อได้ปลดทุกพันธนาการอย่างแท้จริง เพื่อการเรียนรู้ และยกระดับอย่างแท้จริงค่ะทุกท่าน โค้ชลูกปัดวรินพัทธ์คนนี้เอาใจช่วยค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจที่ดีที่สุด ให้กับตนเองนะคะ